นาวทิสานาฏเตรียมโบกมือลาไปต่างประเทศค่ะ เรื่องราวของนาวเตรียมโบกมือลาวงการบันเทิงไปทำแบบนี้ที่ต่างประเทศกันค่ะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับสาวนาวทิสานาฏนั้น เป็นนักแสดงอีกคนที่ครบเครื่องเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นฝีมือทางการแสดงหรือเรื่องความสวยก็ตามค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ซึ่งเริ่มมามีชื่อเสียงในวงการบันเทิงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นเวลานานกว่า สิบสาม ปีแล้ว และเราได้เห็นผลงานการแสดงของสาวนาว ซึ่งในปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงในสังกัดทางช่องเจ็ดค่ะ หากพูดถึงผลงานการแสดงของละครเรื่องแรกของนาวคือ หอมรักมาห่มป่า หลังจากนั้นนาวก็มีผลงานการแสดงออกมาให้เราได้รับชมกันอย่างมากมายค่ะ และในปีหน้านั้นเราจะได้เห็นผลงานการแสดงของสาวนาวในละครเรื่องสร้อยนาคีอีกด้วยค่ะ ซึ่งด้านชีวิตส่วนตัวเราได้ทราบกันดีว่าสาวนาวนั้นคบหาดูใจอยู่กับพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างนิววงศกร ทั้งคู่ได้คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วค่ะ และแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่มีข่าวดีอยู่ตลอด เพราะว่าทั้งคู่เป็นคู่ที่น่ารักมากและเป็นคู่รักมาราธอนอีกคู่เลยค่ะ ในวงการบันเทิงบ้านเรา แต่ทำเอาแฟนๆใจหายกันหนักมาก เมื่อนาวมีแพลนเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็ต้องเบรกงานละครใหม่ไว้ก่อน แต่หากใครคิดถึงสาวนาวนั้นสามารถรอรับชมผลงานละครเรื่องแม่เบี้ยที่จะรีรันในวันที่ เก้า ธันวาคมได้ค่ะ ในก่อนหน้านี้ในละครเรื่องสร้อยนาคีที่กำลังเร่งถ่ายทำอยู่ในณตอนนี้ อดใจรอกันอีกนิดเดียวค่ะ ละครเรื่องแม่เบี้ยของสาวนาวนั้นจบไปและได้กระแสเรตติ้งไปกว่า หกจุดห้า เลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกเจ้าแม่เรตติ้งอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงก็ว่าได้ค่ะ